อยู่ผู้เดียวหั้นแหละ
อืม
เด็กน้อยเนาะบ่มีผู้ปากผู้เว้าก็จำเป็นนั่นแหละนอนแน่ก็บ่อยากให้นอนหลาย
แม่น อืม
แม่ก็บอกเพิ่นว่า ต้องเข้มแข็งอดทน
นอนหลาย โดย โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่า พบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องกับสาวมุกดา ทางเฮาก็ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมมาหาทางครอบครัวน้องหมวยเพิ่น อ่ะหลังจากที่ว่าเพิ่นบ่สำบาย เมื่อก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้ทางสาวมุกดาก็บ่ได้ลงมาเนาะบ่ฮู้ว่าอาการน้องเพิ่นเป็นแนวใดเนาะดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมาหาถามข่าวถามคราวน้องเพิ่นเนาะมาก็โอ้ยบรรยากาศก็อยากหนาวแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆคนเนาะจงรักษาสุขภาพตัวเองให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศหนาวอ่ะเป็นหวัดเป็นไอก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะเข้ามาเยี่ยมมาหาเพิ่นก่อน โอ้จ๊ะเอสบายดีเด้อบ่าวทาเนาะเฮ็ดเฮ็ดหยังหยอดๆแยดๆอยู่นะ ฮะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ถ่าย
<laughs> ข้อยคิดว่าเจ้าไปจอบหยังวะ
บ่
โอ้หนาวบ่ว่าท่า
หนาวสม
ก็เบิ่งเจ้าก็คือสิหนาวเนาะปิดคักปิดแน่เนาะเจ้าก็เนาะ
หนาวแรงโดย
อืม อ่ะเจ้าแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
โอ้ซั่นข้อยขอตัวเข้าไปหาเพิ่นก่อนเด้อซะเด้อ
โดยโดยโดย
โดยอ้าวเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดเด้คือเงียบเหงาแท้นี่เนาะ อืมทางใดเด้อันนี้เด้ อ้าโธ่ อ้าว อ้าวสบายดีเด้อทางแม่น้องมวยเพิ่นี
สบายด
โอ้ไปทางใดคือจับโอจับหยังบัดนี้
ว่าสิให้น้องเพิ่นกินน้ำอุ่นก่อน
อ
มันืหายแห้งอันนี้
ม โอ้ยอีหล่ายังบ่ทันเซาบ่ล่ะอ่ะสบายดีป่ะลุงเด้อลูก
โอ้ยสบายดี
โดย โอ้ ตะ
มาลูกอะ น้ำอุ่นนะมันบ่ได้ร้อนปานใดหรอก
ต้มแล้วบ่ โอ้
ทิดปลายเลย
อืม
สองทิศละเมื่อย
<laughs>
คนเพิ่นแฮ่งขี้มักเหลืองซ้ำ
ยังเป็น I love อยู่บ่
มันอย่า
เป็น I love
อย่าเลิฟแหละอันสามุกได้อย่าเลิฟแหละ
เขานั่งเตียงพี่เนาะอื
คือสิอย่าเลิฟแหละน้องมวยว่านะ
ม
มันคือสิหนัก <laughs> ทางใด
ใช้ทางใดบัดนี้นั่งทางใดทางพี่เนาะอ่ะเดี๋ยวสามุกนั่งครึ่งทางนี้
ทางนี้บ่
<laughs> เห็นคือว่าท้ายแค่นี้เนาะเตียงเราจนเงื้อ
เลย
<laughs> ฮะรีบไหมเอาอีหล่ะ
นี่มันระเบิด
<laughs> มันระเบิด
เฮ็ดให้แม่เอา เรามักไอ
เออใจสิจังนั้นมันสิแตกก่อนมันระเบิดแล้วติ <laughs> โอ้
เด้อ
ยังบ่ดีขึ้นเลยบ่อีหล่ะยังคือเก่า
โดย คือเก่า
อื มได้เป็นได้ไปอันนั้นน่ะยังไปซักหืดซักยาอยู่บ่
ไปมาเมื่อเช้านี้ก็ซักเข็มสุดท้ายแล้วบัดนี้
โอ้ครบแล้ว
โดยครบหมดแล้ว
อื มเพิ่นนัดจักเข็มหั้นน่ะเอื้อย
สี่เข็ม มื้อน้องไปซักน่ะก็สอง
สี่เข็ม โอ
แล้วก็ตื่นมาก็อีกเข็มหนึ่ง
้
มื้อนี้ก็เข็มหนึ่งก็เบิด
อืมเป็นสี่แล้วเนาะ
โดยเป็นสี่
ครบแล้วแต่อาการยังคือเก่าบ่น้องหล่ะ
คือเก่า
ยังคือเก่าเนาะโอ้ยเป็นจั่งใดเดะบาดนี้
ไอบ่หยุดบ่หย่อน แต่ว่าไข้ก็บ่ค่อยมีดอกมีแต่ไอ
อืม
ไอเบิดคืน เมื่อคืนก็แจ้งจ่างป่าง
ไอนี่ทรมานเด้อไอเด้อ
โดย มันก็ไอจนแจ้งแม่ก็บ่หลับบ่นอน
อืมไอแตกอยู่ไว้ล่ะ
โดย แตก
อืมแบบไอแรงแล้วทั่งมาแล้วคือสิมีแรงแท้บ่มีแรงบ่อืมแต่หากหนักสุดตอนนี้ค่ะคืออาการเป็นอ่าเป็นไอโอ้ I love เนาะต้องหาผู้บ่าวมาใส่ได้ซะอันนี้เนาะ <laughs> จั่งได้เซา I love พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าว
ไอ ไอแรงไอแท้ไอว่า
หยอกเพิ่นเนาะ อืม
ก็คือสาวมุกดาเห็นแหละเทื่อแม่บ่อยู่นอนนอนขดอยู่ผู้เดียวหั้นแหละ
อืม
เด็กน้อยเนาะบ่มีผู้ปากผู้เว้าก็จำเป็นนั่นแหละ
แม่น
นอนแหน่ก็บ่อยากให้นอนหลาย
อืม
แม่ก็บอกเพิ่นว่าต้องเข้มแข็งอดทน
นอนหลายก็อ่าย้านเป็นไข้
โดย
เพราะว่าอาการเรามันอ่อนเพลียเดะเออ
อยากให้น้องเพิ่นย่างเลาะแหน่ไปหั้นไปนี่พอเป็นไปได้
อืม พาไปหาบน้ำบ่ <laughs> ส่วงเลยจ้ะ <laughs> ย้านว่าบ่ได้ช่วยแม่หลายมื้อเลย
สิล่มเลย
<laughs> ล้มลงไปกับคู่เลย <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะหยอกให้น้องหมัวเพิ่นหัวอืมแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบ่อีหล่ะ
แต่ก็
โดย กินแล้ว
เป็นเป็นแนวใดกินข้าวขมคอบ่
ก็ต้มหมี่แซ่บ
โอ้แซ่บ <laughs> ไคอยู่ซั้นเนาะแซ่บอืม
ต้มหมี่มื้อเช้านี้ก็
อ
ต้มืร้อนร้อนให้เพิ่นกิน
ม อืมๆสดร้อนๆเนาะ
โดย
อืม
คือว่าแหละเนาะ มันไอนี่มันลำบาก
ลำบากคันไอแตกนี่แฮ่งทรมานเออแบบว่าแบบบ่ได้เจ็บนำบ่อีหล่ะเวลาเจ้าไอ
ก็บางเทื่อก็เจ็บ
อืมแต่เบิ่งลักษณะเพิ่นนี่อ่าสีหน้าเพิ่นไคกว่ามื้อนั้นอยู่เดะเอื้อยเอ้ยมามื้อนั้นป๊าหนักมื้อน่ะ
โดยหนัก
ซีดแรงอีหลีมื้อนั้นน่ะเออ
ซีด มื้อเช้านี้แม่ต้มน้ำอุ่นให้อาบ
อื
แม่ว่าถ้าว่าอดอาบน้ำตอนเช้าก็อาบโลดแม่ต้มให้ใส่ใบหนาด
ม โอ
ยามแลงก็อีกหม้อหนึ่งมันสิผ่อนคลายเราเบาแหน่
้ มีมีกล้วยดิบบ่
บ่มี
เอาเอากล้วยดิบเลยมาผ่านจ้ำเกลือกินดีไอได้
โอ้
ลองเบิ่งเด้อ
สิมาเบิ่งเรือนเสี่ยวก่อนตอนสวย
เออๆลองเบิ่ง
มีแล้วสิเอานำเพิ่นจักหน่วยหนึ่งในเครือเพิ่น
กล้วยดิบ
กล้วยดิบ
กินกับเกลือเค็มๆเนาะ
เออกินลงไปอีหล่าเอ้ย
แบบมันมันหมาดคอนะลูก เจ้าต้องเข้มแข็ง แม่สิบอก
เออ
เราบ่มีไผดูแลใด
อืม
อาศัยแต่เพิ่นก็เกรงใจเพิ่น เจ้าใหญ่แล้วมีหยังก็เจ้าต้องกินยมกินยาอิหยัง
อืม
แม่บอกก็บอกความดีอย่าให้เซาคือนี้แหละเพิ่นมาเพิ่นก็บอกเจ้า
<chuckles>
เจ้าก็ฟังแหน่
อืมเซาหั้นแหละอีหล่าพยายามเอาเพอช่วงเราบ่สำบายเนาะกินบ่ได้ก็ต้องกินได้เพราะว่ามีกันส่ำนี้จักหน่อยผัดเป็นโดนไปผัดอ้าวแม่ผัดแฮ่งอุกใจเข้าบัดแม่ผัดเป็นตื่มบัดนี้แฮ่งหนักเดะบาดนี้
โดย
อืมพยายามกินหื้อกินยานำหั้นแหละเฮ้ยเห็นบ่ต้นหมอกต้นไม้เนาะเราบ่รดน้ำรดในมันมันยังสิโทรมลงค่ะมันยังเศร้าลงเนาะ
มันก็ยัง ยังเศร้ายังตายเป็นผักเป็นหมี่คือหาก็ได้รดผักมื้อนี้สาวมุกดาเอ้ย
อืม อ๋อ
เราก็
อืมๆ
แล่นพู้นแล่นพี้ก็บ่พอสิได้รด
ก็ไปพู้นไปพี้เนาะกับอ่าช่วงนี้เพิ่นก็ไปอันน่ะเบิ่งดินบ่คือว่าได้ยินข่าวดีเข้ามาบ่
โดย โดย โดย
โอ้เป็นแนวใดน้ำในเราแล้วแล้วบ่
ก็ แล้วแล้วเมื่อวานนี้
อืมเพิ่นไปเจาะจักมื้อ
เพิ่นไปเจาะมื้อหนึ่ง
สองบ่ มื้อหนึ่ง
โดย ตื่นมาเพิ่นก็ใส่ท่อให้
โอ้ อืม
เมื่อวานนี้ถ้า อั่น หัวหน้าเพิ่นมาก็ค่ำเติบ
อ
เพื่อืสิแล้ว
ม อืมๆเป็นแนวใดน้ำอันย้อมได้แล้วบ่เพิ่นใช้
โดยได้แล้วมันก็ยังบ่ใสปานใด
อ๋อ โอ้
ยังเป็นสีแดง
โอ้คันช่วงอันก๊อกเราทั่งใหม่นี่เวลาคันว่าเราใช้ได้นี่เราต้องฟ้าวหยุมให้มันอันน้ำน้ำขุ่นมันออกเบิดเลยเดะ
โดย
อืมให้มันเหลือแต่น้ำใส
คือมื้อนี้ก็ ยังทันได้ไป
อืมมื้อนี้กะว่ายังสิไปอยู่บ่นี่
ก็พังเบิ่งเซาล่า
โอ้แล้วเฮ็ดคอกเฮ็ดเข็นให้เพิ่นแล้วบ่
ยังบ่เฮ็ดหยังเลย
โอ้ต้องอั่นไปหาคอกเนาะ
โดยต้อง
หาคอกป้องกันอันสัตว์สาวาสิ่ง
ก็ป้องกันย้านงัวควายอิหยังนี่แหละ
อืมย้านมันหัก
เทื่อมันเว้าบ่ได้เนาะ เทื่อเพิ่นปล่อยออกมา
อืม แม่นแล้วเพราะว่ามันช่วงนี้มันยามปล่อยเด้ช่วงนี้อืมเพราะว่าบ้านเรามันบ่คือบ้านเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นแหละอ่าของไผของลาวถิ่นไผถิ่นลาวบ้านเรานี่บ่จักบ่อนใดไปได้ไปเบิด <chuckles>
เพราะว่า โดย โดย ไปเบิด
ไปเบิดก็มีแต่ว่าเราช่วงนี้เราถ้าว่ามันเป็นหยังมาเราเราใช้ความเพิ่นบ่ได้
อันนี้มันก็ โดย
เพราะว่ามันฮอดยามปล่อยแล้ว
อย่างนั้นก็เป็นบ้านเพิ่นเนาะเราเองก็ยังบ่คุ้นเคยกับสถานที่อยู่แหน่
แม่น อืมแม่นๆๆอ้าวก็ดีแล้วบัดนี้เนาะอย่างน้อยก็มีน้ำเข้ามาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
คันไปอยู่พู้นนี่ก็โอ้คันมีน้ำยังยังไคเดะ
โดย
อืม
ก็ขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่นหั้นแหละเนาะ ที่เพิ่นยังมีความเมตตา
โดย
แม่น้องหมวยก็ดีใจหลาย สาวมุกดาเอ้ย
อืม
หาทางชีวิตเราก็บ่เคยสิพ้อสิได้ ก็ขอบทางผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละ
อืม
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ เราก็
โดย
ก็คือเห็นนี่แหละที่ผ่านมาก็บ่มีหยัง ถือว่าทุกวันนี้ก็ดีขึ้นดีหลาย
อืม จากสิ่งที่แบบว่าเราบ่เคยได้เราก็ได้เนาะ
โดย
อ่าเป็นแบบ
โดย
อ่า ก้อนใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่ำว่าก้อนใหญ่ได้เป็นเสาเรือนเสาชานเนาะ คันเราหาเงินซื้อเองนี่โอ๊ย <chuckles> บ่อยากนึกเลย <chuckles>
บ่อยากนึกเลย
บ้านเราเนาะ อืม
บ่ได้สมมุติไกลเนาะ คือลูก ลูกเราบ่สำบายนี่เราขาดไปขายเครื่องเราก็ยังบ่มีแล้ว
แม่นแม่นแม่น
อ่า สิ่งของที่มันใหญ่โตเราก็บ่กล้าคิดซ้ำ สาวมุกดาเอ้ย
ส่ำมะนามเราหาเงินนำบ้านนำหยังเราซี้ก็ อย่างกับซุมื้อนี้ก็อิหยังเงินเฟ้อของแพงเนาะ
โดย
มันก็ โอ้ ยากยากอยู่ใด๋พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือเราไปรับหมู่มาก็แพง เรามาขายหมู่ก็ต่อราคา หลังจากอันสิบหมู่ก็ต่ออัน
อืม
อันเจ็ดอันแปดแบบนี้ก็บ่ได้ตามเป้าหลาย
อืม
ลางเทื่อก็หลุดแหน่ได้แหน่
อืม บัดเราผัดเป็นแม่ค้าเนาะ คันเราสิตึงหลายเราก็เนาะ <chuckles> บ่ได้ต้องเอาลูกค้าไว้
โดย บ่ได้ เราก็หลุดผ่อนแหน่
อืม
อยากได้เพื่อน อยากได้หมู่ อยากได้ลูกค้า หลายอย่างเราก็พอหลุดก็หลุดไป เราก็บ่ได้เห็นแก่ตัว
อืม แม่นแหละ
เราก็คิดซะว่าเราก็หาก็บ่พอร่ำพอรวยดอก หาพอได้อยู่ได้กิน
อื
คิดใส่เจ้าใส่ข้อยบ่มีเนาะ
ม โดย
คือเราบ่มีเพิ่นบ่มีก็ส่ำกันหั้นนะ
อืม อา แม่นผู้ใดสะมานั่น หือ สบายดีเด้อ
สบายดี
มาทางใดอะนั่น
มาแต่เฮือนแม่ลูกอ่อน
โอ้ เป็นจั่งใดเพิ่นเป็นแนวใดอะน่ะเอื้อย
เพิ่นมาแล้วแต่ห้องหมอ
มามื้อใด
ฮักก็มาฮอดเมื่อกี้นี้
อ้าว สดๆร้อนๆเลยตั่วซั้นนี่
แม่น
เป็นแนวใดแตกแล้วบ่
แต่เรียบร้อย
โดยแตกแล้ว
โอ้
ยิงหรือหรือชาย
โอ้
ใช่
ชาย
โอ้
เพิ่นผ่าบ่เอ๊ะ
ออกธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
แบบว่าเพิ่นซักยาส่วนเบ่งบ่
<chuckles>
แม่น
อ
อื ผู้ชาย
ม
ว่าเพิ่นว่าน้ำเข้าป่ามันขุ่นแล้วเพิ่นบ่
เนาะ
โดย
เห็นเพิ่นว่า
เพิ่นว่าถ้าผู้ชายอีหยังสมุก
อืม
แม่มันแม่มัน
แม่นมัก
มักปลอมหลาย
<chuckles>
บ่แม่น
ฮะอิหยัง
พ่อรักแม่มัน
ปลอม
<laughs>
บ่แม่นแม่รักพ่อหลาย
เออ บ่ คันเราได้ผู้หญิงน่ะ แม่น่ะรักพ่อหลายเดะ
แม่นบ่คือน้องหมวยนี่บ่
บ่
คือเขารักพ่อหลายบ่จักจั่งได้น้องหมวยเป็นผู้หญิงนี่
อืม <laughs>
แม่นบ่น้องหมวย สงสัยรักพ่อหลายเดะนี่
เออ อืม สาวมุกก็คือสิรักบ่าวถาหลายแหล้วเบิ่งนี่เนาะ จั่ง
เบิ่งก่อนสมุกตะรุ่นเนาะ
<laughs> เนาะ
ว่าสิ
บ่
ว่าสิเป็น
บ่ต้องลุ้นแม่น้องหมวยเป็นพยานให้ตอนนี้เลยว่าได้ต้องผู้หญิงแน่นอน
หญิงหรือชาย
โอ้ช่างว่าแท้
เพราะว่าสาวมุกดาเลาหน้าขาวเลามักแต่งเลามัก
คือว่าเนาะ
โย่
สะอาด
สมุก
ว่านะ
แม่นบ่เนาะ
หน้าเลาสิใสตลอดทุกเวลา
แม่น้องมวยบ่ท่า
เบิ่งแหน่ว่า <laughs> โดยนะ
รับประกันว่าผู้ชาย
บ่ ผู้หญิง
อืม น้องหมวยซะ
ผู้หญิง
ฮะ น้องหมวยซะ
น้องมวยเด้
<chuckles>
คันได้ผู้หญิงเจ้าต้องมีรางวัลให้เรา
ยิง
โอ
อื้ มเนาะสมุกอิหยังเด้
อ้าวถ้าสถ้าสิว่าผู้ชายแล้วเอ้าอ่าลงกันบ่บัดนี้
ผู้ชายเราก็มี เราก็มีรางวัลให้เจ้าคือกัน
โอ้
รางวัลหยังเด้สมุก
<chuckles>
สิลงกับบ่าวถาบ่ฮึลงบ่
เนาะดูเนาะ
โดย ลง ลง
อืม บ่าวถานี่ผู้ชายบ่เจ้า
โดย ข้อยผู้ชายข้อย
อ้าว เจ้าคิดว่าเจ้ามักข้อยแรงปานนั้นบ่
อืมข้อยก็มักเจ้าแรงเลยเนาะข้อยจั่งได้
โอ้
<chuckles>
เจ้า
ย <chuckles> บ่ได้ว่าถ้าข้อยคิดว่าข้อยรักเจ้าหลายกว่าเนาะ อื
อืม
บ่
เลิกเว้าหวานซื่อๆเด้อสมุกนี่
ม
เอ๊
<laughs> อ้าว บ่ได้ว่าล่ะเนาะ ก็เว้าอีหลี
ถึงสิอ่า บ่าวถามักสาวมุกดาแรงก็อย่า แนวใดก็ต้องเป็นผู้หญิง
โอ
อืม้
ผู้หญิงบ่
แนวใดก็ต้องผู้หญิงเลย
อันนี้หั้นประสบการณ์ที่ว่าเพิ่นเคยแบบว่ามีลูกมีเต้ามาได้ว่าท่าเอ้ย
<laughs> โดย
เออ ลักษณะ เอาเบิ่งเบิ่งลักษณะแบบใดคือว่าเป็นผู้หญิงเอ้า
ก็สิมักแต่งตัวแล้วก็สะอาด แบบหน้าก็สิบ่ทาหยังก็สิใสแบบเกลี้ยงธรรมดา
โอ้ อื ม
โดย
สิขาวคือดอกแคแบบธรรมชาติ
ป๊า <chuckles> แต่เลาระโบกไปว่าสิเบิด <laughs>
แต่ว่า แม่น ก็เลยสิเป็นแบบคือผู้หญิงหั้นนะสาวมุกดา
อื
ตอนแม่น้องหมวยถือพาน้องหมวยเนาะ
ม
อ่า สิมักแต่งตลอดหน้าก็สิ้ใสแบบบ่ทาหยังก็ใสตลอด
โอ โอ
และเป็นผู้ห้ญิงอีหลี สาวมุกดานี่ก็สิเป็นผู้หญิงแม่น้องหมวยว่า
โอ้ โอ้ แต่ แต่ยังบ่ทันได้อัลตราซาวนด์เบิ่งเนาะ
โดย แต่ซาเบิ่งนี่คือสิผู้หญิงหลายก
โดย
<chuckles>
ว่า
ก็เลยว่ารอฟังเบิ่ง อ่า ประมาณเดือนหน้า ก็ว่าสิอัลตราซาวนด์เบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะ
โดย
ไว้เดือนหน้าแล้วมาลุ้นกันเนาะเกียม
ก็สิผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
โดย
ไว้โลดรางวงรางวัลซุมเจ้า <chuckles> จักผู้ใดสิเสียให้ไผเนาะ
<chuckles>
เนาะ
ก็คือรางวัลก็คือตำเส้นให้บ่าวทากินคือเก่าแหละ
เออ
อืม
แม่น้องหมวยละท่ากินตำ
<chuckles>
เอาเอาต้มไก่ซะไป
เส้นแข่งยามใดก็
ต้มไก่บ่
เนาะ
ต้มไก่
ป๊า บ่ท่าเว้าแล้วต้มไก่
หึ
บ่ บ่าวทาเป็นคนจับมาแม่นหมวยสิต้มก็ได้เด้อ <chuckles>
หา หาไก่แถวนี้คือเห็นอยู่อันแม่น้องมวยไก่แถวนี้
หายิงเหรอ <chuckles>
บ่ ข้อยเห็นอยู่นะแถวนั้นนี่ไก่
เออ
ก็สิ สิแพงอยู่ไก่แถวนี้ก็ได้ราคาตัวเป็นแสนปลายพู้นแหละ
อืม จะเฮ็ดดีดีเด้อบ่าวทาเอ้ย ลักยิงกับขอซื้อนี่มันต่างกันเด้อข้อยสิบอก <laughs> ก็เว้าเป็นล้านเขาก็
อืม
เจ้าก็ต้องให้เขาเดะ
ไก่เพิ่นเด้สมุกเลี้ยงแถวนี้นี่
เออ
เด้ จับเอาเลยละไก่ตัวนี้แหละบ่าวทา
ขึ้นมาเด้อ
โอ้
โอ้ยน่ะสมุกนี่
เอ้ย
บ่าวทา หั้นเดะ เห็นแล้วบ่อ่านคลิปแล้ว
ไก่แม่น้องมวยเด้สมุกเอ้ยนี่นะ
แม่นบ่
เอ้ามันมาเลิศแม่น้องมวยไก่แม่น้องมวยน่ะ
ไส โอ้ <chuckles> มันอยู่ดินข้อยว่าติ
<chuckles>
แม่มันอยู่ดินเรา
<laughs> เอาอีกแล้วเนาะ
มื้อแลงสิซุ่มจับไว้ท่าบ่าวทาแหล้วมื้อแลงนี้
<chuckles> โดย ยัง ผลตรวจยังบ่ทันออก
บ่มี
<chuckles>
<laughs> ใจเย็นเนาะ อา
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ว่าเพิ่นเคยมีลูกมีเต้าเนาะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมา
โดย
ทางสาวมุกดาก็บ่รู้ดอก หากคือว่าแหละเนาะ คันว่าเป็นลูกเราก็หญิงชายก็ โอ้ แพงเบิด รักเบิด
โดย
ขอแต่ว่าเกิดมาก็ให้เพิ่นแข็งแรงแล้วก็ครบสามสิบสองคือบ้านคือเมืองเพิ่น ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ
โดย
<chuckles> เออ เกิดมาว่าเป็นคนดีบ่ดีเดี๋ยวค่อยสอนเอานำหลัง <chuckles> โดย
โดย
เขาพาเราแบบ
เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเรานำเนาะเรื่องนี้ก็
โดยก็ ผู้หญิงก็ดีเดะสาวมุกดาเอ้ย
อืม
เราไป
ได้ผู้หญิงก่อนก็ดี
อืม ดีเนาะ สาวมุกกับบ่าวทานี่คิดคนละแบบใด
โดย
สาวมุกนี่ผัดอยากได้ผู้ชาย แบบว่าอยากให้แบบว่ามันมีอ้ายแล้วแบบได้น้องมาพอได้ปกป้องน้องหั้นนะ ผู้ชายแบบน่ะ
เอาผู้ผู้หญิงก็ดีคือกัน
บัดบ่าวทานี่ผัดอยากได้ผู้หญิงเพิ่นน่ะพอได้ช่วยเวียกเรือน้แม่ว่า
โอ คิดคือแม่น้องหมวยเดะ บ่ทาสงสัยสิได้ผู้หญิงแท้ คันบ่ทาคิดอีหลี
เออ
ถ้ารุ่นเนาะถ้าว่าถ้าน่ะมั่นใจว่าผู้ชาย
นี่
อ้าว
เอ้า <chuckles>
ว่าอยากได้ผู้หญิงว่ามั่นใจผู้ชาย
บ่แต่ว่าข้อยเบิ่งนะสมมุติแต่ในใจนะในใจแต่
อื ม โอ
อันน้ี้
บัด
แม่น
แม่น้อง
ข้อยผัดมั่นใจผู้หญิง เจ้า
แม่น
แม่น้องเนาะ
มั่นใจผู้ชาย
แม่น้องหมวยเบิ่งบ่ทาก็คือสิแพงสาวมุกดาจนแบบ
อ๋อ
มดบ่ให้ตอมแมงบ่ให้ไต่
แม่นบ่สมมุก แม่นบ่
<laughs>
โดย
ข้อยตัวนี้ข้อยตอบบ่ได้เลย
เนาะ
อา
คือสิ เบิ่งแล้วบ่ทาก็สิเป็นคนห่วงแบบไปไสก็บ่อยากให้เมียไปผู้เดียวแม่นบ่บ่ทา
อืม อืมอ๋อ
โดย
แม่นบ่ว่าทา
<laughs>
แม่นบ่ แม่นอยู่บ่
แม่นอีหลี
โดย
เออ
บ่ทานี่บ่ได้เด้อเจ้านี่
จะตั๋วเจ้าบ่าวเลย <laughs> เอาดีเด้อเจ้า อ้าวบัดนี้เอาไปมามาชมกันนะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
โดยโดย
โอ้ยก็ฮักแพงกันน่ะเนาะจั่งอยู่นำกันฮอดซุมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
สิบปีเนาะ
โดย
เอากันน่ะก็ได้บ่แม่นเอากันเนาะ อยู่กินนำกัน
โดย
เออ ก็คือว่าแหละเด็กน้อย อ่า อยู่กินนำกันมันก็ มันก็ความผิดเถียงกันเอื้อย มันก็มีกว่าผู้ใหญ่อยู่ เพราะว่าหนึ่งมาเจ้าวัยรุ่นข้อยก็วัยรุ่น มันก็ต่างคนก็ต่างสู้ใจร้อน แต่ว่ามันก็ผ่านมาได้ เพราะว่าเราก็
โดย
สิว่าจั่งใด รู้นิสัยกันเนาะอา
ก็ บุญวาสนาสาวมุกดาแหน่
ปรับ <laughs> ปรับความเข้าใจกันหั้นนะ
โดย
คือผู้บางคนนี่ก็สิทำนองแบบว่าคันคือแล้วร้ายเพิ่นก็บ่อยากเว้านำกันเนาะ
บ่อยากเว้านำกันก็ไปทางไผทางมัน
เออ อันนี้ ร้ายจนสิเป็นสิตายก็บ่พอฮอดสองนาทีเว้านำกันคือเก่า
อยู่ แต่ก็เบิ่งเพิ่นก็แพงเจ้าใด
อืม
แบบเป็นคน อ่า ขี้เกรงใจเนาะ เป็นแบบบ่เว้าบ่ปากปานใดเลาก็
อืม
ก็คือสิแพงแรงได้เบิ่งเลาน่ะ
โดย
บ่ทาก็แพงใด
ก็ต่างคนก็สู้อดเอากันน่ะเนาะ เพราะว่าอั่น
โดย
อิหยังการใช้ชีวิตคู่ก็คือว่าแหละ ภายใดภายหนึ่งบ่อดมันก็ไปนำกันบ่รอดหั้นนะ มันก็อดแหน่แล้วก็แนวใดมันบ่ดีเราก็ตักเตือนกันหั้นนะ
โดย
ถ้าว่าคนเขาที่แบบว่าจะแบบอยากอยู่กับเราเนาะ อยากสร้างอนาคตไปก็
แนวใดก็อดเอา
เขาก็ปรับเปลี่ยน เออ เขาก็ปรับก็เปลี่ยน เออ แต่ผู้บางคนนี่ก็น้อย <coughs> ก็ตามที่เห็นหลายคู่มานี่ก็เห็นหลายเดะที่แบบว่า
แม่น เห็นหลายแบบว่าบางคนก็เมียบ่ดี บางคนก็ผัวบ่ดีเนาะ
เออ
เมียดีก็ผัวอยากไปแบบนี้ก็มีหลายแล้ว
แม่น ก็เห็นหลายคู่ที่ว่า อ่า เอาแบบอยู่กินนำกันนำหลังสาวมุกดานะ
โดย
เห็นหลายคู่แล้วที่ว่าเลิกรากันไป
ก็ ก็ไปเลยเนาะ
ไปเลย <laughs> ญ้อนความบ่เข้ามกเข้าใจกัน เออ ก็ไปเลย ก็นี่แหละแบบว่ามันวัยรุ่นเอาวัยรุ่น
ก็เพิ่นไปแล้วเมียก็อยู่บ้านบ่
อืม
หรือว่าแบบเอาเมียบ้านอื่นบ่
แบบ ก็บางคนก็บ้านเดียวกันด้วย
แต่ก็
แบบว่ามัน
ปะกันก็ยังเห็นกันอยู่บ่
ก็เห็น มันก็แบบบ่เข้าใจกันหั้นนะ
โอ้
มันก็คือว่าแหละตอนยังบ่ทันเอากันก็หวานเนาะน้องหมวย พอเอากันมาแล้วก็ โอ้ย จากน้ำหวานก็
กลายเป็นคม <chuckles>
เป็นขม <laughs> จากน้ำ อันน่ะ ตอนยังบ่ทันเอาก็น้ำต้มผักซื่อๆก็ยังว่าหวานเนาะอืม
โดยแม่น เฮ็ดหยังก็ดีเบิด
แม่น <laughs>
คันบ่เข้าใจกันแล้วก็ยากยากสาวมุกดาเอ้ย
อืมคันได้อยู่นำกันแล้ว โอ้ มัน มัน มันต้องอดอีหลีนะ ใช้ชีวิตคู่น่ะเนาะอืม
อดจนแบบจนสิบ่เหลือพู้นแหละ
อืม คือว่าแหละ คันเราบ่อดก็บ่เป็นครอบเป็นครัวคือเพิ่นว่าหั้นแหละ อือคันว่ามันก็คือว่ามันก็มีสองเหตุผลเนาะ
โดย
คันคือว่า มีแต่ผู้หนึ่งอดผู้หนึ่งบ่อดมันก็คือเก่าเนาะ
ก็คือเก่า
มันก็อดอดนำเดียวกันมันจั่งไปนำกันได้อืมน้องหมวยก็เป็นประสบการณ์เด้ออย่าไปเอาแบบอ่าถ้าสมมุติว่าเอาผัวแต่น้อยเนาะอ่าแต่ก็บ่ให้เอารุ่นเดียวกันอ่ารุ่นเดียวกันน่ะมันมีแต่ไฟกับไฟมันสิสุมแล้วมันสิลุกกว่าเก่า
ต้องอดนำกัน แม่น
<laughs>
ถ้าเป็นไปได้ก็บ่ต้องยุ่งเรื่องนี้เนาะ คุยกันไปก็คุยไปโลด
อืม
แต่อย่าไปนำเขาบ่
แม่น
หรือว่า
แม่น
ก็เห็นอยู่ฐานะครอบครัวเรือนชานเราเนาะก็อย่าฟ้าว
อืม ลมกันไปคักๆจนว่าอ่าต่างคนต่างรับกันได้แบบรู้จักนิสัยใจคอกัน
วน แม่น จน อายุซาวปลายปีพู้นแหละเนาะสาวมุกดา
อา อืม
ถ้าเป็นไปได้
คันเอาก็พยายามบ่บ่เอารุ่นราวคราวเดียวกันแต่ว่าคือว่าแหละมันเนื้อคู่เนาะมันก็เลือกบ่ได้แต่ว่าคันเป็นไปได้ว่าก็ให้เอารุ่นอ้ายแหน่เพราะว่ารุ่นอ้ายเขาประสบการณ์หลายก็เขาก็แบบสิมีเหตุผลกว่าเราแหน่
โดย เขาสิเข้าใจเราหลายกว่า
เออ แม่นก็หลักๆก็คือแบบคันได้อันนั้นกันแล้วก็อยากให้เบิ่งกันไปก่อนเนาะ
โดย
อืมแต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีแฟนติตอนนี้
บ่มี
ยังโสดซิงๆเหรอ <laughs> เออดีแล้วอีหล่าเอ้ยเนาะบ่ต้องอ่าฟ้าวแบบไปแบบอันนั้นมันดอกเนาะเรื่องผู้บอกผู้บ่าว
ปล่อยโลดตัวนี้นะ
อืม มันก็บ้านนอกคอกนาเราส่วนหลายเขาเจ้าก็เอาผัวเอาเมียไวเนาะอืม
คิดสิว่า โอ๊ย แม่มื้อนี้เราสิเฮ็ดหยังขายบ่ หรือแบบใด เจ้ามีหยังบ่เนาะ
อืม
เว้าปรึกษากันแม่ลูกว่าสิอยู่แนวใดจั่งสิรอด
แม่น
จั่งสิมีคือหมู่แบบนี้ก็
หลักๆน่ะคิดเรื่องการหาเงินดีกว่า
หาเงินว่าสิเฮ็ดจั่งใดเดะจั่งสิมีทุนมีฮอนบ่แบบนี้นะ
อืม อืม เพราะว่าเห็นหลายคนที่ว่าเอากันมาเนาะจุดหลักนี่คือเงินเลย
โดย
อาคือเงินเลยที่แบบว่าชีวิตคู่ไปบ่รอดได
แม่น
อาคือเงินเลยอีหล่าเอ้ย
ก็ ได้เว้ามาแล้วก็บ่อยากเว้าเนาะ ก็คือพ่อน้องหมวยหั้นแหละ เห็นแม่น้องหมวยบ่มีเงินก็ยังถิ้มไป
อืม
ก็เว้าเป็นหลักหลักเลยก็ได้ สาวมุกดา อันนี้ก็บ่ได้คิดฮอดเพิ่นดอก
อืม
ที่เว้าออกมานี่ก็คือสิเพิ่นเห็นแก่เงินแรงบ่ หรือว่าแนวใดหั้นแหละเนาะ
อืม
คือพ่อน้องหมวยก็ให้เป็นบทเรียนบอกลูกก็ว่าให้มีความอดทนสู้ซนไป
อืม อืมเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
บอกลูก บ่
เงียบเลยเนาะ
เงียบเลย
อื มแต่ก็อย่าเพิ่นดอกเนาะมีแต่ว่าเราก็นับหนึ่งเริ่มต้นใหม่บัดนี้
โดยนับหนึ่งไปใหม่ เริ่มต้นใหม่
อืม
แนวใดเราสิมีความสุขบ่ ตอนนั้นปล่อยซะ
อืมนั่นแหละอีหล่าก็เบิ่งเบิ่งแม่แม่ก็เบิ่งลูกเด้อล่ะเด้อบัดนี้มันบ่มีไผได้มันคันสิว่าแล้วก็ส่ำว่าขาดเสาหลักเนาะบัดนี้ก็แม่ก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่มีหยังก็ให้ฟังความเพิ่นพ่อแม่น่ะบ่มีดอกคำที่ว่าเพิ่นบอกไปแล้วแบบเพิ่นร้ายเพิ่นนั่นนี่สิ่งที่เพิ่นบอกไปน่ะคือแบบเพิ่นเป็นห่วงหมดเลยอาเพิ่นรักแพงลูกเต้าเดะนั่นน่ะ
อยากให้ลูกไปโรงเรียนบ่เจ็บบ่ไข้ คือนี้ละไอแท้ไอว่า เราก็ลำบากใจ
อืม
เราก็เมื่อย เราก็ดาย ยามใดก็ยังบ่เห็นเซา ยามใดก็เห็นแต่นอนก็อุกใจ
อืมแล้วยาหยังเดะซะยังกินอยู่บ่ยังมีกินอยู่บ่
ยาอัน มีแต่ยาแบบนี้เด้อสาวมุกดาเอ้ย
อืม
ใส่เลย
อืมไปเอายาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อาตั้งเครื่องถุงยางน้องหมวย <laughs> ยาน้องหมวยเครื่องถุงยาง
เด้ น้องหมวยสิกินแต่ยาอันนี้ นี่เด้ยามาแต่หานคลินิกมื้อนั้นอันนี้ฮะนี่ๆๆๆนี่ยาเพิ่นวางมาให้น้องหมวยกินนี่น่ะนี่
อืม โดย
นี่ยาแบบนี้อันนี้น่ะแม่นแม่ซื้อเองมื้อว่าอันนั้นอันนี้สามอย่างอันนี้นี่น้องหมวยเพิ่นสิกินแต่ยาอันนี้กับยาอันนี้เพิ่นเว้าอันนี้มันกินแล้วเพิ่นอยากฮากมันขิวมัน
อ๋อ อืม อ๋อ
อิหยังแรงหั้นนะ
อ้าวแล้วกินแล้วรู้สึกว่าไข้อยู่บ่ล่ะ
บ่เลยตัวนี้
ซื่อๆอยู่แม่นบ่
โดย
เพิ่นก็เลยมากินตัวนี้กับอันนี้กับอันนี้อันนี้
อืม อืมยาต้านเชื้อบ่แม่นบ่
โดยแบบนี้คือเพิ่นนี่อยากป้าน้องหมวยเพิ่นว่าขิวนี่เพิ่นกินบ่ได้อันนี้นะ
โอ้ อยู่ไสอะยาดีไอน่ะ
ยาดีไอก็เพิ่นก็สิจัดรวมกันนี่แหละปกติอันนี้ยาดีเจ็บคอเนาะแม่น้องหมวยซื้อมากับยาต้านเชื้ออะม็อกนี่
อืม โอ้ อืม
น้องว่าสิกินอันนี้แน่นี่นี่
ก็สิเบิดแล้วเดะนั่น
โดยส่ำนี้แหละ
อื
กับ
ม
ซื้อยาอมมาให้เพิ่นแหน่เมื่อวานนี่
โอ
ส่ำนี้แหละนี่เพิ่นว่ากินแล้วล่ะขิวสิฮากเพิ่นเว้า
้ โดย อืมมันเหม็นเนาะ
ก็บ่อยากให้น้องกินหลายกินหลายก็แม่นอยู่แบบว่าก็เราก็อยากให้กินหั้นแหละอยากมันจั่งเซานะสาวมุกดาเอ้ย
โดย
อืมคือมันนี้แล้วนี่เอ้า
อ้าวโอมบาดนี้
ให้มันคอบ่ค่อยแห้งลูก
แอมๆๆ <chuckles>
เจ้าใหญ่แล้วเด้อลูกไปฟังความได้ใด
อืมอาบัดนี้แม่แม่น้องหมวยบ่ได้ขายเครื่องจักมื้อแล้วซั้น
บ่ได้ใด ก็ตั้งแต่มื้อสาวมุกดาเห็นนั่นแหละก็บ่ได้ไปเลย
อ้าวติ โอ้อุตส่าห์ว่าสิมาอุดหนุนคักๆเด้อนี่บ่ท่าก็อยากแบบผากท้องผากไส้มาพี้เลยว่าซั้น
โดย
<chuckles> เอ้าไปกินข้างหน้าเด้อว่าซั้นแม่น้องหมวยเพิ่นขายเครื่องอยู่ว่าซั้นโอ้พอเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงมาเนาะ
โดย เราเองก็บ่มีกะจิตกะใจสิไปทางใดมาทางใดเนาะ
อืม อื
มาเบิ่งลูกสภาพก็ยังคือเก่าอิหยังก็ยังคือเก่าแบบนี้เราก็เมื่อยแหน่เพลียแหน่เบิ่งลูกแหน่
ม โดย
ไปเบิ่งเพิ่นเจาะน้ำเจาะในแหน่แล้วก็รดผักรดหมี่แหน่ลางเทื่อก็เมื่อยก็เลยบ่ได้พาไปซื้อเครื่อง
อืม ทาง เอื้อยก็คือกันหั้นแหละเบิ่งแยงตัวเองเนาะ
โดย
สุขภาพตัวเองนำ
จ้า
<chuckles>
ขายก็คือว่าแหละคันบ่ได้ขายมื้อหนึ่งก็ทุนหายกำไรหมด
อืม
ซื้อใช้จ่ายหลายสิ่งหลายอย่างสาวมุกดาเอ้ยคันเราหาคุมื้อก็พอได้คันเราบ่หามื้อหนึ่งสองมื้อก็เกือบสิบ่มี
แม่นๆ บ่มีกินมีใช้เนาะ
โดยบ่มีเลยแหละ
อืมเพราะว่ามัน
บ่ได้ว่าเกือบ
แม่น มันก็คันสิเว้าแล้วก็มันก็นำเงินเนาะเราอยู่มันก็เออซื้อนั่นซื้อนี่แหน่อย่างกับน้องเพิ่นบ่สำบายนี่ก็ต้องได้ซื้อหืดซื้อยาเนาะ
โดย โดย
อืม
นี่ก็ยังดีเทิงผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าสะบุญพาไปเนาะ
อืม
ก็เราเองก็บ่มีหั้นแหละเพิ่นก็พาไปจนสิเกือบล้านบ่ได้รวมทั้งน้ำทั้งในอิหยังหลายอย่างเพิ่นก็
โดย อืม
เก้าแสนปลาย พาน้องไปซักยาในสี่เข็มทั้งยมทั้งยากินหยังหั้นแหละ
โดย อืม ก็ยังดีที่ว่าเพิ่นเบิ่งเห็นเนาะโอ้สาธุบุญคุณแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยก็ ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายหลายซุผู้ซุคนนั่นแหละแม่น้องหมวยก็คัน
อืม อืม
ก็คือสาวมุกดาเห็นหั้นแหละ โดยก็บ่ได้กลั่นแกล้งเอา ก็เราบ่มีอีหลี
โดย
ความสัตย์ซื่อคือน้องเพิ่นเป็นก็ยังบ่เซาจักเทื่อ
โดย อืม อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
แม่ก็ โดยแม่ก็หาก็พอได้แต่กิน
อืม อืม แม่นอยู่ เพราะว่ามันหาหืดหาหมอนี่คันไปคลินิกนี่แฮ่งบ่อยากต้องเลย เงินบ่นอนถุงห้าแสนนี่บ่กล้าไปเลยคลินิกเนาะ
โดย
อืม
มื้อนั้นก็บ่าวเตียงพาไปก็เบิดเงินเจ็ดแสนปลายเพิ่นก็
อืม
เราก็บ่มี มีก็คือบ่เห็นบ่หลวงบ่หลาย พอแต่ได้ใช้จ่าย
อ
ลูกเจ็บืลูกเป็นแล้วก็หาเงินก็ลำบากอีก
ม อืม
ค้าขายคันบ่เจ็บบ่เป็นก็อย่างน้อยก็ยังว่าเรามีความสุขเนาะ
โดย
ไปส่งลูกโรงเรียนมาก็ยังมีรอยยิ้มบ่เจ็บบ่ไข้ก็ยังดีใจ
อืม นั่นแหละ
พาเว้าเด้อ บ่ <laughs>
โอ้ อะสบายดีทางสาวหล้าเพิ่น
สบายดี
เอ้า ไปทางไหนแล้วแต่เช้าแท้น้อ
ไปหาแม่แม่ปุ้งสิบ่แม่
จักสุดเด้
โอ
ปุ้งอีกเลย
จัก้สุดถามเด้อสาวมุกดา
อันนี้น่ะปุ้งยังซะนี่
ฮะ
ปุ้งยังนี่ คลอดแล้วบ่
ไก่ข้อคือกันเลยนี่
โอ
ถาม
จะ
้
ดู
มาจากโต๊ะนี่ฮะ หนาวเลยเด้ไปหาเด็กน้อยนี่ตอนแรกก็สิโทรหา
<chuckles> อืม เป็นเป็นแนวใดเพิ่นน่ะ
มาเฮือนเลยเด้
ปลอดภัยดีบ่ทั้งแม่ทั้งลูกบ่
มาแล้ว
โอ้ไคอยู่ซั้นเนาะ
ปลอดภัย
เออ ๆๆอา
ซื้อเครื่องให้เพิ่นนำทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องให้
โอ้ เอ้า
ถ้าได้เสืองามมาเลย
พู้ เอ้าสบายดีเด้อผู้หล่อผู้งาม
เสื้ออีเพาะ
<chuckles> โอ้ อาบน้ำอาบในแล้วสิไปไสล่ะบาดนี้
จะบอกซื้อเครื่องให้เรานี่
โอ้ โดย
หมดเกือบล้านไปเลย
โอ้ คือบ่ใส่ล้านโลดยังเกือบอยู่
เดี๋ยวยังยังขาดอยู่เจ็ดสิบ
โอ้ย ใส่ล้านโลดแหม
โดย
โดย บัดนี้สิพากันไป
แล้วก็มา
ไอแล้วลูกไอท่ม
ทางใดบัดนี้น่ะ
สิเมื่อแล้ว
ถิ่มแรงๆบ่ดูค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
พ่อก็ยังไม่ได้กินข้าวทางนี้ก็ยังไม่ได้
โอ
แล้วเจ้าสิ้มาใหม่บ่
กินข้าว
เออ โดย
มายังไปดินจับแล้ว
เอ้าคือบ่มาพี้ก่อน
เออ
จักโมงสิเข้าไป
เอา เพื่อนมันหลบมายังไรรอบแท้
อา
เอ้า เราสิไปกับไผแหละ
<chuckles> โดย
จะก็เหาะไปแล้วแม่มวยเอ้ยว่าโยกสิ
โอ๊ ย
เท้า
หน้ารอบแท้
เท้า จักโมงสิไป
<chuckles>
เมื่อกินข้าวกินน้ำเลย
อย่าว่าแต่ว่า อย่าถามแต่ว่าลอกเลยตอนนี้น่ะ
เพิ่นสิไปทางนี้ก็ง่วยคือกันเด้อบาดนี้
โตเอาเสือกไปเลยเด้อ
<laughs>
<laughs> โดย
บ่เสียงมาเลยเด้
เอาโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ให้ทางน้องหมวยเพิ่นอ่ารักษาสุขภาพตัวเองเด้อล่ะเด้อให้เซาไวๆเด้
โดย
จับไปแล้ว
โดย
อโดยทางสาวหล้าเนาะอ่าสบายดีเด้อทั้งแม่ทั้งน้องหมวยเพิ่นโดย
โด ย
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี